เวลาเรา ภาวนาหรือทำกรรมฐาน ใจก็อย่าไปคิดถึง เรื่องความสงบ มากนัก หรือไปนึกถึง สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกตัว หรือว่าการรู้ธรรมเห็นธรรม เพราะใจเราเนี่ย คิดถึงแต่สิ่งนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ เราเกิดความทุกข์ได้ง่าย ทุกข์หรือหงุดหงิดเพราะว่า มันไม่เกิดขึ้นสักที ทำตั้งนานแล้วก็ไม่เห็นความสงบเกิดขึ้นสักทีทำตั้งนานแล้วก็ยังไม่ เกิดความรู้สึกตัว หรือเห็นนั่นเห็นนี่สักที และยิ่งเราหงุดหงิดยิ่งเกิดความทุกข์มันก็ยิ่ง เกิดความท้อ ซึ่งก็กลายเป็นอุปสรรคทำให้การปฏิบัติของเรานะ มันไม่ได้ผล และที่สำคัญอีกอย่างนึงคือว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่คิดถึง สิ่งที่เราต้องการบรรลุ สิ่งที่ต้องการ ให้เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่อง ของอนาคต มันก็ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้เห็น ความเป็นไปของใจ หรือได้เรียนรู้ เกิดปัญญา เกี่ยวกับ ธรรมชาติของจิตของใจ ซึ่งเราสามารถจะ เห็นได้ จาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับกายและใจในระหว่างที่เราปฏิบัติ มันมาให้เราเห็นอยู่แล้วนะ แต่เรามักจะไม่เห็นเพราะว่าไปมัวแต่จดจ้องอยู่กับ จุดหมายข้างหน้า สิ่งที่ต้องการบรรลุ ยิ่งถ้าเกิดเราหงุดหงิด นะ เราก็ยิ่ง ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น กับกายและใจของเรา สิ่งดีๆที่ว่านี้ก็คือ ธรรมชาติ ความเป็นจริงของกายและใจ โดยเฉพาะ ความคิดและอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรา เห็นอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญญาขึ้นมา เช่น เมื่อเราปฏิบัติไปเรื่อยๆจะสงบหรือไม่สงบก็แล้วแต่ เราก็จะพบว่าไอ้ความคิดและอารมณ์เนี่ยมัน ไม่เที่ยง มาแล้วก็ไป นะ และยิ่งกว่านั้นคือว่า แม้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย จะเป็นความคิดลบคิดร้ายอารมณ์อกุศลก็แล้วแต่เช่น โกรธ หงุดหงิด ขุ่นมัว แม้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าใจเราจะทุกข์ไปทันทีนะ หรือ ไม่ใช่ว่า มันเกิดขึ้นปุ๊บมันก็จะทุกข์ปั๊บนะไม่ใช่นะ เพราะว่าถ้า มันเกิดขึ้นแล้วนะ มีสติเห็นมัน นะ มันก็ ทำอะไรจิตใจเราไม่ได้แม้สิ่งนั้นจะเป็นความโกรธความหงุดหงิด ความคิดลบคิดร้าย มันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นแล้วมันจะ ทำให้ใจเราทุกข์ทันทีไม่ใช่นะ ใจจะเป็นทุกข์ก็ต่อเมื่อ หลงนะ ปล่อยให้มันครอบงำใจหรือหลงเข้าไป ไปยึดนะ หรือที่ บางทีครูบาจะใช้คำว่าเข้าไปเป็นนะ แต่ถ้าเห็นเนี่ยมัน มันทำอะไรไม่ได้นะ เหมือนกับเราเห็น ก้อนหิน เห็นเศษแก้ว แล้วเราไม่เดินไปเตะไม่เดินเหยียบ นะ ไอ้การเห็นเนี่ยมันทำให้ ใจเราเนี่ย ไม่ถูกอารมณ์เหล่านี้ครอบงำหรือผู้อย่างก็คือว่า ไม่เผลอนะเข้าไป เข้าไปแบก เข้าไปยึด หรือ เข้าไปเป็นนะ มีก้อนหินแล้วเนี่ยถ้าไม่เห็นนะ ก็อาจจะเดินเตะ มีหนาม ถ้าไม่เห็นก็อาจจะ บัดปลายมือไปโดนให้มันทิ่ม มีเศษแก้ว อยู่บนทางอยู่บนถนน ถ้าไม่เห็นก็อาจจะเดินเหยียบหากว่าเดินเท้าเปล่า มันไม่ใช่ว่าบนทาง ถ้ามีหิน ถ้ามีเศษแก้วถ้ามีหนาม ถ้ามีตะปูแล้วเนี่ยเราจะต้องเจ็บนะ เราเจ็บก็ต่อเมื่อเราเดินเตะมัน เราจะเจ็บก็ต่อเมื่อเราเดินไปเหยียบมัน หรือเดินให้มันทิ่มเนี่ย หน้าที่ ทำอย่างนั้นเพราะว่าเพราะไม่เห็นเพราะ หลงนะ เช่นเดียวกันนะอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ยแม้จะเป็นอารมณ์ลบ อารมณ์อกุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจไม่ได้แปลว่าเราจะทุกข์ทันที มันอยู่ที่ว่าเราไปทำอะไรกับอารมณ์นั้น ถ้าเห็นนะ ไม่เข้าไปผลักไส ไม่เข้าไป ทำอะไรกับอารมณ์นั้น มันก็ทำอะไรจิตใจไม่ได้ เพราะว่าการเห็นนั่นแหละที่จะ ช่วยทำให้ เกิดความรู้สึกตัว ไม่ไปปล่อยให้ไม่ปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมาทำร้ายหรือไม่ไปทำอะไรกับอารมณ์นั้น ที่จะทำให้จิตใจเป็นทุกข์ อันนี้คือความรู้นะ ที่สำคัญมากนะแล้วมันก็ ถ้าเป็นความรู้ที่เกิดจากการเห็น ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็จะกลายเป็นปัญญา และมาทำให้เราเกิดความฉลาดในเรื่องของใจ คราวนี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาหรือว่าเราดูต่อต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ต่อไปเราก็จะเห็นนะว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่เดิมเนี่ยเราก็นึกว่า มันเกิดขึ้นทันทีเมื่อมีการกระทบ เช่นตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง ลิ้น ได้รับรส มันก็จะเกิดอารมณ์ขึ้นมา บวกก็ตามลบก็ตาม เช่นมีเสียงดังมากระทบหูก็จะเกิดความหงุดหงิดมีเสียงโกรธมีเสียงต่อว่ามากระทบหูก็จะเกิด ความโกรธ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น แบบปัจจุบันทันทีอย่างนั้นนะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง มันก็ไม่ได้ว่าจะเกิดอารมณ์ขึ้นมาทันทีไม่ว่าจะเป็นความอยาก อยากมีอยากได้หรืออยากผลักไส ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย เมื่อมีการกระทบ นะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ใจนะหรือไม่ไปรับรู้นะ มันก็ไม่เกิดอารมณ์นะ เช่นมีเสียงต่อว่าเสียงนินทาเราแต่ว่า เราบังเอิญไปนึกคิดเรื่องอื่น เสียงมันกระทบหูก็จริงนะ ได้ยินแต่ว่า ไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่าตอนนั้นกำลังคิดเรื่องอื่นกำลังกังวลเรื่องลูก กำลังนึกถึงเรื่องงานการ หรือกำลังคิดถึงเรื่องการไปเที่ยวต่างประเทศ ตอนนั้นอ่ะ จิตจะไม่รับรู้นะ ไม่รับรู้เสียงที่มากระทบ อาจจะเป็นเสียงต่อว่าเสียงนินทา อันนี้เรียกว่าไม่เกิดโสตวิญญาณนะไม่เกิดวิญญาณคือการรับรู้ ทั้งที่การกระทบเกิดขึ้นแล้ว นะเสียง กระทบหูแล้ว หรือว่า ตาเห็นรูป นะ เห็น เพื่อน เดินมา แต่จริงๆใจไม่ได้รับรู้ จะเรียกว่าเห็นก็คงไม่เชิงนะเพียงแต่ว่าภาพเนี่ย มันมากระทบตาแล้ว แต่ว่าถ้าใจลอย มันก็เรียกว่าไม่เห็นนะ พอไม่เห็นก็เลยไม่ได้เกิดความดีใจ นะ ตรงนั้นเรียกว่าไม่เกิดจักขุวิญญาณ วิญญาณไม่เกิดนะ วิญญาณที่นี่คือจักขุวิญญาณ พอวิญญาณไม่เกิดเนี่ยมันก็ไม่เกิดความดีใจ ทั้งทั้งที่ รูปนี่มันกระทบตาแล้ว เช่นเดียวกันนะแม้เสียงกระทบหู แต่ไม่เกิดวิญญาณคือโสตวิญญาณ ทั้งทั้งที่เสียงนั้นเป็นเสียงต่อว่า เสียงเหน็บแนม แต่ว่าใจไม่รับรู้ก็เหมือนก็ไม่ได้ยินพอไม่ได้ยินก็คือ ไม่เกิดอารมณ์โกรธ อันนี้เรียกว่าไม่รับรู้นะ แม้การกระทบเกิดขึ้นแต่ว่าใจไม่ไปรับรู้ มันก็ไม่เกิดอารมณ์ หรือ อาจจะรับรู้แต่ไม่ใส่ใจนะ ไม่ใส่ใจอย่างที่เขาว่าเนี่ย เขาพูดอะไรไปฉันก็ไม่ใส่ใจฉันไม่สนใจ อันนี้เขาเรียกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา พอเราไม่ใส่ใจเนี่ยเขาพูดอะไรไปเขาบ่นอะไรไป อารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดก็ไม่เกิดขึ้นในใจเรา ต่อเมื่อเราไปรับรู้ เสียงที่ได้ยิน หรือภาพที่เห็นหรือต่อเมื่อ เราใส่ใจ กับเสียงที่ได้ยินกับภาพที่เห็น มันจึงจะเกิดอารมณ์ดีใจก็ตามเสียใจก็ตาม นะอยากก็ตามหรือว่าชอบ ชอบก็ตามชังก็ตาม อารมณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเมื่อมีการกระทบ แต่ต้องมีปัจจัยตัวอื่นเข้ามาประกอบ เช่น ความใส่ใจ ถ้าไม่ใส่ใจหรือไม่รับรู้เพราะว่ากำลังคิดเรื่องอื่น กำลังกังวลเรื่องอื่นกำลังเพลินกับเรื่องอื่น อันนี้ก็เรียกว่าไม่รับรู้ หรือถึงจะรับรู้แต่ไม่ใส่ใจนะมันก็ไม่เกิดอารมณ์ ให้เราสังเกตดูนะ ว่า ไม่ว่าตาจะเห็นรูปหูได้ยินเสียงลิ้นได้รสเนี่ย มันไม่ได้เกิดอารมณ์ขึ้นมาทันที นะ มันจะเกิดขึ้นกับว่าหนึ่ง มีการรับรู้เพราะใจนะ ใจตอนนั้นไม่ได้เพลินไปนึกถึงเรื่องอื่น ใจมันเปิดรับรู้พอดี หรือใส่ใจ อันนี้การใส่ใจเนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่า ความเคยชินนะ ความเคยชิน ใครพูดอะไร ก็อยากจะไปรับรู้สิ่งที่เขาพูด ทั้งที่คำพูดของเขาเนี่ยมันเสียดแทงใจเรา มันทิ่มแทงใจเรา ถ้าว่าเรามีสติมีปัญญาเราก็ เลือกที่จะไม่สนใจเลือกที่จะไม่ใส่ใจเพราะใส่ใจไปแล้วจะทุกข์เปล่าๆนะแต่ว่าความเคยชิน นะสำหรับบางคนก็เรียกว่า อยากรู้อยากเห็น หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าสอดรู้สอดเห็นเนี่ย มันก็ไปเปิด ไปเปิดหูรับรู้ไปทุกอย่าง นะ อาจจะไม่ตั้งใจแต่มันเป็นนิสัยไปซะแล้ว นะ แต่คนที่เขามีความตั้งใจนะมีความใส่ใจมีสติ พอเขารู้ว่าเนี่ย ไอ้ที่พูดมามันไม่มีสาระไม่มีประโยชน์เขาก็ไม่ใส่ใจ พอไม่ใส่ใจ มันก็ไม่ทุกข์ไม่หงุดหงิด นะ แต่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็เพราะความ เรียกว่าเป็นเพราะนิสัยความเคยชินหรือเพราะว่า ความหลงนะ ไม่มีสติในระหว่างที่ ได้ยินหรือรับรู้ มันก็เลยใส่ใจไปแต่พึตะพือไม่มีการเลือก ไม่มีการแยกแยะ ทั้งที่สิ่งที่ได้ยินมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกับตัวเองแต่ก็ไปรับรู้เนี่ยเพราะเรียกว่าเพราะความหลง อันนี้ก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา คือเกิดความโกรธ หรือไม่ฉะนั้นก็เพราะว่ามันมีการปรุงแต่งนะพอไปรับรู้แล้วมันมีการปรุงแต่งให้ค่า การปรุงแต่งให้ค่า ให้ค่าว่า อย่างนี้ดี หรือให้ค่าว่าอย่างนี้ไม่ดี หรือเกิดความชอบ ไม่ก็เกิดความชัง อย่างเช่นเนี่ย คนสมัยก่อนเนี่ยเวลาใครเรียกว่าลุงว่าป้า นะ ว่ายาย เขาเฉยๆนะ แต่คนสมัยนี้หลายคนเนี่ย เวลาได้ยินใครมาเรียกว่าลุงเรียกว่าป้า เรียกว่ายายนี่โกรธนะ ว่ามาเรียกฉันว่าลุงว่าฉันมาเรียกฉันว่าป้าได้ไง โกรธเพราะอะไรเพราะไปให้ค่าว่าคำนี้เป็นคำที่ไม่ดี เพราะลึกๆเนี่ยรู้สึกว่ามีความเข้าใจมีความคิดว่าความแก่ไม่ดี พอใครเรียกฉันว่าลุงเรียกฉันว่าป้าแสดงว่าฉันแก่ เนื่องจากไม่ชอบความแก่ก็เลยไม่มีความพอใจ อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างนะระหว่างคนแต่ก่อนกับคนสมัยนี้ แต่ก่อนเรียกคำว่าลุงเรียกคำว่าเรียกว่าลุงเรียกว่าป้านี่ไม่โกรธเลย อาจจะเฉยๆหรืออาจจะอาจจะยินดีได้ซ้ำที่ เรียกด้วยความเคารพ แต่เดี๋ยวนี้นี่เป็นโกรธเลยนะมาเรียกลุงเรียกป้า ทั้งที่เจ้าตัวนี้ก็หกสิบแล้ว แต่ว่า ยังไม่ยอมรับว่าแก่แล้วก็ไม่ชอบความแก่พอใครเรียกลุงเรียกป้าหรือเรียกยายนี่โกรธ นี่เราเป็นการมีการให้ค่าในทางลบนะ คนบางคนเนี่ย เห็นทองเห็นเพชรเขาก็เฉยๆแต่บางคนนี่เห็นทองเห็นเพชรนี่โอ้ ตาลุกวาวเลย นะ คนที่เขาเห็นทองเห็นเพชรเขาเฉยๆว่าเขาไม่ได้ให้ค่ากับเพชรหรือทอง แต่คนที่ให้ค่ากับเพชรและทองนี่ถ้าเห็นนี่ จะเกิดความสนใจขึ้นมาทันทีอยากได้ หรือว่าอยากเข้าไปสัมผัสใกล้ๆนี่ก็เราเกิดการปรุงแต่งนะ ปรุงแต่งว่าชอบหรือชัง หรือให้ค่าว่าดี คนบางคนบางคนจำนวนมากเนี่ยที่เขาไม่ได้ให้ค่ากับทองและเพชรเขาเห็นเขาก็เฉยๆ แต่คนที่ให้ค่ากับทองและเพชรเห็นแล้วก็จะ มีอาการใจฟูขึ้นมาเลย หรือตาลุกวาว เช่นเดียวกันบางคนเนี่ย เห็นขวดเหล้า มีเหล้าเต็มเลยเขาเฉยๆ แต่บางคนเห็นขวดเหล้าโอ้โห เนี่ยมันปากเปรี้ยวขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่า มีความอยากหรือมีการให้ค่าว่าเป็นของดี ยิ่ง เหล้ารุ่นนี้นะราคาแพงถ้าเป็นไวน์ นะอายุนับร้อยปี ยิ่งเป็นของมีค่าเข้าไปใหญ่ แต่ว่าหลายคนเลยนะ เห็นแล้วก็เฉยๆนะไม่ได้แตกต่างไปจากขวดน้ำธรรมดา เพราะเขาไม่ได้สนใจไงเพราะเขาไม่ได้ให้ค่า เพราะนั้นเวลาตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยมันจะเกิดอารมณ์หรือไม่หรือจะเกิดอารมณ์ในทางบวกทางลบชอบหรือชัง มันอยู่ที่การปรุงแต่งอยู่ที่การให้ค่าด้วย และ ในการปรุงแต่งหรือการให้ค่ามันก็เป็นเรื่องของใจ มันมีพื้นฐานทางจิตใจนะ อยู่แล้วนะ เช่นความชอบความไม่ชอบ ซึ่งก็มีผลนะต่อการรับรู้นะ อย่างโต๊ะ บนโต๊ะเนี่ยมีหนังสือ มีดอกไม้ มีเหล้า มีสร้อยทองมีพระเครื่อง ถ้าเกิดว่า คนสี่ห้าคนมาดูโต๊ะ มาเห็นโต๊ะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาแค่หนึ่งวินาทีเนี่ย แต่ละคน อาจจะมองเห็นอะไรไม่เหมือนกัน บางคนเห็นหนังสือบางคนเห็น ดอกไม้ บางคนเห็นเพชรเห็นทอง อีกคนเห็นพระเครื่อง อย่างอื่นไม่เห็นนะเห็นแต่พระเครื่องอีกคนเห็นหนังสืออย่างอื่นก็ไม่เห็น เพราะอะไรนะก็เพราะว่า มันมีความชอบมีความ ความพอใจเป็นพื้นฐานอยู่ คนที่ชอบหนังสือรักการอ่านก็จะเห็นแต่หนังสืออย่างอื่นเขาไม่ไม่เห็นเลย ในช่วงเวลาแค่หนึ่งวินาทีเนี่ย มันจะเห็นได้เฉพาะสิ่งที่สนใจ แล้วก็จะเกิดอารมณ์ตามมา แต่ถ้าเกิดว่าเห็นดอกไม้แล้ว แต่ไม่สนใจดอกไม้ มันก็เฉยๆแต่บางคนเห็นดอกไม้โอ้ เกิดความยินดีเพราะเขาสนใจ ขณะที่บางคนเห็นพระเครื่องก็เฉยๆ แต่บางคนเห็นพระเครื่องโอ้ นี่พระสมเด็จเชียวนะ ราคาหลายสิบล้าน อยากได้เกิดอารมณ์ขึ้นมาคือความอยาก ทั้งหมดที่พูดมานี่เพื่อจะที่บอกว่าการที่คนเราเนี่ยเมื่อเกิดการกระทบแล้วเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าจะเกิดอารมณ์ขึ้นมาทันทีนะไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ความชอบ หรือว่าความยินดีหรือว่าความโกรธ ความรังเกียจ ความกลัว แต่มันอยู่มันขึ้นอยู่กับการปรุงแต่งในใจ หรือขึ้นอยู่กับ สิ่งที่ทาง พระเรียกว่าสังขารนะสังขารการปรุงแต่ง นะ มีการปรุงแต่งอยู่แล้วในใจมีพื้นฐานอยู่แล้วในใจ เช่นเดียวกันบางคนเห็นเลือดก็เฉยๆเพราะเป็นหมอคุ้นเคย แต่บางคนเห็นเลือดแล้วเนี่ยขนลุกนะเพราะว่า เป็นคนที่รักสวยรักงามแล้วก็ไม่คุ้นเคยกับการเห็นเลือด ไอ้พวกนี้มันก็เป็นเรื่องของ พื้นนิสัยเรื่องของสังขารเรื่องของการปรุงแต่งในใจเรื่องของรสนิยมเรื่องของความชอบ เรื่องของการให้ค่า นี่ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยนะ เวลามีอะไรมากระทบเนี่ย ใจเราก็สามารถจะเป็นกลางๆได้ ถ้าเรารู้ทันความคิดปรุงแต่ง รู้ทันความคิดปรุงแต่งในใจ พอรู้ทันว่ามีการปรุงแต่งในทางนี้ มีความโน้มเอียงในทางนี้รู้ทัน วางใจเป็นกลางซะแทนที่จะรู้สึกลบหรือรู้สึกบวก อารมณ์มันก็ไม่เกิดขึ้นนะมันเป็นความรู้สึกเฉยๆและตรงนี้แหละมันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ย สามารถจะเป็นอิสระจากสิ่งแวดล้อมได้ เสียงดัง แต่ใจก็ยังสงบ ใครก็ต่อว่ายังไง เราก็เฉย นะ หรือว่าจะมีสิ่งยั่วยุ ให้โกรธ แต่เราไม่โกรธ มีสิ่งเย้ายวน ให้อยากได้ แต่เราก็ไม่อยากได้เพราะเรา รู้ทัน รู้ทันความคิดปรุงแต่งหรือรู้ทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งก็หมายความว่าไม่ว่าจะมีสิ่งแวดล้อมอย่างไรเนี่ยใจเราไม่ทุกข์ก็ได้นะ อันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะมันช่วยทำให้เราเนี่ย เป็นอิสระจากสิ่งกระทบภายนอก หรือผู้อย่างก็คือว่าถ้าเราฝึกจิตไว้ดี นะรู้ทันความคิดปรุงแต่ง หรือรู้จักไม่ใส่ใจนะ ไม่ใส่ใจกับสิ่งที่มากระทบ อะไรเกิดขึ้นนะ มากระทบตกตาหูจมูกลิ้นกายมันก็ไม่มีอิทธิพลเหนือจิตใจของเรา หรือจิตใจเราไม่อยู่ในอำนาจของมัน แล้วคนก็จะเข้าใจว่า ถ้าเจอจะเห็นอะไรเนี่ย ใจก็จะคล้อยตามไปตามสิ่งนั้น ถ้ามีเสียงด่า ได้ยินก็โกรธ ถ้ามีเสียงชม ได้ยินก็เกิดความยินดี อันนี้แปลว่าอะไรแปลว่า สิ่งภายนอกหรือเสียงเนี่ยมันมีอิทธิพลเหนือจิตใจของเรา ซึ่งก็หมายความว่ามันสามารถทำให้ใจเราเป็นทุกข์ก็ได้ สามารถทำให้ใจเราเป็นสุขก็ได้ นั่นก็หมายความว่าจิตใจเราไม่เป็นอิสระจากสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าเราฝึกจิตไว้ดีนะหรือว่าการเจริญสติเนี่ย เวลามีมีอะไรมากระทบ เราไม่ไม่เกิดอารมณ์ลบไม่เกิดอารมณ์บวกไม่เกิดความอยากได้ นะหรือไม่เกิดความรู้สึกผลักไสหรือโกรธก็ได้ หรือถึงเกิดความโกรธถึงเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา แต่ เรารู้ทัน ไม่ปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำใจให้เป็นทุกข์ก็ได้ มันมีหลายจังหวะมากเลยนะที่ เราสามารถรักษาใจให้เป็นปกติได้ แม้ว่าจะมี สิ่งต่างๆที่ไม่น่าพอใจมากระทบ เสียงต่อว่ามากระทบหู แต่ว่าเราไม่ใส่ใจ มันก็ไม่เกิดความโกรธไม่เกิดความหงุดหงิด หรือเรา รู้จักปรุงแต่งนะ ในทางบวก เราก็ไม่โกรธ หรือเรารู้ทันนะว่าเนี่ย เราชอบมีความรู้สึกลบต่อสิ่งนี้ เช่นเขาเรียกเราว่าลุงว่าป้านะเราก็รู้นะว่าเนี่ยเป็นเพราะเราเนี่ย ไม่ชอบความแก่ ใครมาเรียกลุงเรียกป้าเราก็เลยโกรธแต่พอเรารู้ทันความคิดปรุงแต่งนี้ ก็วางใจเป็นกลางได้ ใครเขาเรียกลุงเรียกป้าก็ไม่โกรธ ก็ไม่ทุกข์แล้ว ใครก็จะพูดยังไงเนี่ยเราไม่ทุกข์นะเพราะว่าเรา รู้ทันความคิดปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในใจ หรือถึงเกิดความโกรธขึ้นมา เกิดความไม่พอใจขึ้นมา เราก็รู้ทันอารมณ์นั้น ไม่ปล่อยให้มันครอบงำใจ ก็ไม่ทุกข์เหมือนกัน อันนี้คือความรู้นะที่เราสามารถจะ สะสมได้หรือเห็นได้นะจนเกิดปัญญาจากการที่เรา สังเกตใจของเรา นะแม้ว่าใจจะยังไม่สงบอย่างที่หวังแต่ ปัญญาก็เกิดขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งเห็นว่า อะไรเกิดขึ้น กับใจก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องทุกข์เสมอไป นี่ข้อที่หนึ่งสองไม่ว่ามีอะไรกระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย เราไม่ทุกข์ก็ได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสิ่งที่ถูกใจเราเราถึงจะมีความสุขมีความสบาย ถ้ามีสิ่งไม่ดีมาเกิดขึ้นกับเราเราก็จะต้องทุกข์เสมอไป ต้องมีคนพูดชมเราเราถึงจะ มีความสุขถ้าใครมาพูดว่าเราเราจึงจะ เราก็ ต้องเป็นทุกข์เสมอไปไม่ใช่ เราต้องรู้จักนะรักษาใจนะ เพื่อ ไม่ให้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาสร้างความทุกข์ให้กับเราไม่ว่าจะเป็น รูปรสกลิ่นเสียง ภายนอกหรือว่าอารมณ์ภายในก็ตาม